สวัสดีค่ะ ช่องยูมารุมฮักนะยูสวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ My Love เจ เจ จะเอาการคำนวณนะคะลาวเพื่อนบ้านของเรานำมาฝากนะคะ แต่ทุกคนต้องใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่า My Love เจ เจ ก็คำนวณตามสูตรของ My Love เจ เจ นี่แหละค่ะ ไม่มียานวิเศษใดๆ อย่างรู้อนาคตนะคะ ไม่ได้มีตาวิเศษด้วยค่ะ เลยไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนเนาะที่เข้ามาคอมเมนต์อยากจะให้ลงเหมือนเดิมนะคะ My Love J ก็อยากจะลงเป็นบางตัวให้นั่นแหละค่ะ เพราะว่าบางที My Love J ก็สงสารนะคะ บางทีสูตรไม่เข้าเนี่ยโอ้ยเราก็นึกเห็นใจแล้วก็สงสารนะคะ คือ My Love J บอกอยู่แล้วว่า My Love J ไม่รู้นะคะ ว่าตัวเลขมันจะมาตัวไหนเนาะอีกอย่างหนึ่ง My Love J ไม่เคยเรียกร้องอะไรใด ๆ จากใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองเป็นอะไรก็แล้วแต่ My Love J ไม่เคยเรียกร้อง แต่คำนวณตามสูตรแล้วก็ลงในช่องทาง เพื่อเป็นคอนเทนต์นั่นแหละค่ะ คอนเทนต์ให้ช่องของตัวเองเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเผื่อมีโอกาสนะคะ ที่เราจะสามารถสร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมนั่นแหละค่ะเนาะก็เลยเอามาลงมาทำนั่นแหละค่ะ แต่มันก็เวลาเราไปเห็นข่าวแบบโอ้ยเขานะคะ ข่าวโกงข่าวอะไรกันโอ้ย My Love J สงสารนะคะ เห็นแล้วก็เฮ้ยท้อใจแทนค่ะทุกคนก็เลยอ่ะเลือกลงเป็นบางตัวให้แล้วกันนะคะ ทุกคนเนาะแล้วก็จะเน้นรัฐบาลไทยเรานั่นแหละค่ะเพราะว่ารัฐบาลไทยเราเราสามารถซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย แล้วก็สนับสนุนของรัฐบาลไทยเรานี่แหละค่ะเพื่อจะได้ภาษีตรงนั้นแหละค่ะได้งบตรงนั้นแหละไปบริหารประเทศบ้านเมืองของเราให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นเนาะก็จะเน้นรัฐบาลมากกว่านะคะ ก็จะมีเสริมบ้างเป็นบางตัวนะคะ ก็คือเพื่อนบ้านเรานะคะ ก็คือประเทศลาวเนาะ My Love เจ เจ นะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ทุกคนเนาะแต่ถ้าเป็นนะคะคำพูดหรือทักทายเข้ามาทักทายข้อความทักทายกันพูดคุยกันก็ขอบคุณน้ำใจนะคะ อันนี้ยินดีนะคะ เวลาเราเข้าไปอ่านเราก็ได้มีกำลังใจเนาะนะคะ แต่ถ้าเงียบไปเลยมันก็ไม่มีกำลังใจนะคะ ทุกคนเนาะถ้าได้ทักทายกันมันก็มีกำลังใจที่จะทำเนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะว่า My Love J จะมาแก้ตัวงวดที่แล้วให้มันหลุดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะลาวงวดที่ผ่านมามันหลุดนะคะ ก็คือหลุดทุกตัวเลยเนาะอันนี้ My Love J ก็ต้องขอโทษขออภัยมากๆนะคะ ถึงบอกเลยค่ะว่าถ้ามันหลุดแล้ว My Love J หรือว่าช่องโยมารุมฮักอยู่ก็สงสารนะคะ ทุกคนเนาะเราก็เลยคิดเยอะนะคะ ในส่วนนั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ของพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบนี่แหละค่ะสองพันยี่สิบสี่เนาะ My Love J นะคะ ก็จะให้ชุดเด่น จะอ่านทั้งหกชุดนั่นแหละค่ะเนาะก็คือเด่นสามหนึ่งนะคะ My Love J จับคู่ให้สามหนึ่ง นะคะแปดเจ็ดนี่คือตัวเด่นนะคะ ตัวกลมให้สองชุดนี้ก็คือสามหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ด หนึ่งหกตัวรองตัวกันสามหก แปดสี่เจ็ดสี่ สามตัวนะคะ หกสามหนึ่ง สี่แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่งหกแล้วก็ แปดสามหก สามแปดสี่หนึ่งเจ็ดสี่นะคะสี่ตัว แปดหกสามหนึ่งสามแปด สามสี่แปดเจ็ดค่ะทุกคนสี่หนึ่ง หกหนึ่งนะคะ สี่เจ็ดหนึ่งหก ก็เด่นสามหนึ่งแล้วกันนะคะนี่คือตัวเด่นสามหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเวลาเราพูดบางทีอ่านอ่านผิดอ่านถูกก็เนี่ยนะคะ ก็ฟังให้จบแล้วกันนะคะก็จะได้รู้ว่าอ่านตัวใดบ้างเนาะนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกคน เฮงๆปังๆนะคะสมหวังเนาะ ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังนะคะไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนเป็นแค่การคำนวณเนาะนำมาฝากเจอกันใหม่ค่ะพรุ่งนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ